สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพับกบพบกับโคจิอีกเช่นเคยนะครับ ก็เปลี่ยนคำขึ้นต้นใหม่นะครับผมอยากลองอะไรแบบใหม่ๆบ้างเนาะไม่ใช่แค่เดิมๆนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา สุ่ม แร่ทดลองนะครับผมสุ่มห้องทดลองนะครับผมในกระดานนะครับผมเป็นอ่า ห้องทดลองลับนะครับผมหรือจะเรียกว่าง่ายๆก็คือกระดานนะครับผมเพื่อเอากบดำมาปั้น นักบวชหญิงนะครับผมนักผจญภัยนักผจญภัยมือใหม่ นักบวชหญิงนะครับ ก็จะมาปั้นนะ ที่จริงคือกบผม กบดำผมมีอยู่สิบห้าตัวนะครับ แต่ก่อนมันมีประมาณสิบเอ็ดตัวแต่ผมไปเก็บนอกรอบมาก็ เอ้ยประมาณเท่าไหร่นะผมเก็บไปสาม สามสี่โอเคมีประมาณสิบเอ็ดตัวนั่นแหละครับผมก็ผมไปแอบเก็บมาสี่ตัวนะก็เป็นสิบห้าตัวและก็จะมาสุ่มในคลิปนี้ด้วยนะครับผมไม่ใช่สิมารับในคลิปนี้ด้วยสามตัวนะครับเพราะว่าแร่ม่วง ผมแบบคือเกลือยันกระดานห้องทดลองนะครับผมกระดานกบนะครับผมห้องทดลองลับเนี่ย <laughs> คือแบบคือผมสูตรจริงๆนะแร่ม่วงก็ยังต้องแบบเอาแบบเหมากระดานเลยอะนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สิบแปดตัวนะครับผมมีอยู่สิบแปดตัวนะเหลืออีกสองตัวนะครับว่าจะเอารูบี้มารีนะครับผมมารีเอากบดำ อันที่จริงคือผมอยากได้ อ่าแร่กลางมากๆแร่กลางนะครับผมกบดำแร่กลางแปดดาวเนาะมันจะได้ประหยัดแร่มาก <laughs> คือผมแบบแร่ม่วงเนี่ยคือผมต้องย่อยวัสดุแบบเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งมัน อย่าไปทำตามนะผมมันไม่ควรนะครับเพราะว่าวัสดุควรจะมีอัปเกรดตัวละครนะครับผมเป็น ultra นะครับเพราะว่าเพื่อแบบเราสุ่มกาชาได้ตัวใหม่อย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีวัสดุในการอัปเกรดเป็นไฮ ultra นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็สะสมมา อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสเต็ปจุตินะครับผมตัวจุติ hyper ครบแล้วนะครับผม เตรียมพร้อมมาเลยนะเตรียมพร้อมมาเลยก็มาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ลุยเลยครับ อยู่ในเวลตำนานก็ไม่ต้องสนใจใครนะครับผม <laughs> พูดอะไรเนี่ย มารอบที่หนึ่งครับผมโอ้โห แร่เริ่มต้นแร่เริ่มต้นรอบที่สองโอ้โหเหมากระดานโอ้โห คุณผู้ชมคิดไหมผมแบบเหมากระดานกี่ครั้งเลยนะผมเหมากระดานไปสองรอบเลยนะวันนี้นะครับผมวันที่ผมวันที่ผมอัดคลิปนี่วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันศุกร์นะครับเหมาไปแล้วสองกระดาน เดี๋ยวมาลองดูเนี่ยเนี่ยคือผมย่อยไปหมดแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่นะ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องอ่าวัสดุนะครับเพราะว่าเก็บมานานมากนะครับเก็บมานานมากๆเลยแหละนะครับนี่ดูดิวัสดุเนี่ยคือแบบสี่ร้อยกว่าแล้วอะก็ถึงเวลาที่มันควรจะได้ย่อยบ้างนะไม่ใช่แบบเอามา <laughs> คือแบบสะสมอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะครับ โอเคแล้วก็ไม่ได้มีตัวละครมาอัพเยอะขนาดนั้นเยอะขนาดนั้นด้วยสิ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เปิดได้ตัวใหม่บ่อยๆอยู่แล้วผมเนี่ยไม่ใช่ใครหรอกผมเนี่ยแหละ <laughs> โอเคย่อยเลยครับผมย่อยเลยห้าดาวนี่ผมย่อยไปหมดแล้วนะย่อยไปหมดแล้วนะครับผมห้าดาวเหลือแค่นี้แหละมา เอาให้ถึงสักสองร้อย อ่าแร่พวกนี้ให้ถึงประมาณสองร้อยเป๊ะๆโอเคประมาณนี้แล้วกัน โอเค มาเดี๋ยวเรามาตั้งต้นที่เพชรม่วงดีกว่า ผมไม่อยากจะ ผมไม่อยากจะเสียรูบี้เยอะไงนะครับผมลุ้นกบดำแปะแปดดาวสามตัวนะคือผมจะลุ้นเลยนะเพราะว่าถ้าได้คือจบนะครับผมโอ้มลึกกึกกึยมลึกกึกกึยเปี้ยงกบดำแปดดาวสามตัว อึ๊บโอ้โห คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้อ่ะมันจะให้ผมแล้วแต่มันกลับเอาแร่กลางให้ผมอ่ะโอเค ผมจะปิดมือนะ เอ้ยใช่มันอย่างนี้หนึ่งสองสามไปฮึบ ปิดมือนะผมปิดมือไว้อยู่นะครับผม ได้อะไรได้อะไรได้ ได้กบแดงโอ้โหกบแดงสามตัวเรียบร้อยครับผมโอเคไหมอีกอีกครั้งหนึ่งผมแร่พออยู่แร่พออยู่ แร่พออยู่นะครับผม ผมไม่ยอมว่ะ คือผมไม่ได้ซีเรียสนะเนี่ย <laughs> ที่จริงคือซีเรียสแหละแต่ว่าทำเพื่อนักบวชจริงเพราะว่าผมชอบมาก <laughs> มันคาวาอี้มากๆเลยแล้วก็มันใช้ดีมากๆอยู่นะใช้ดีได้ดีมากๆเลยแหละผมจะบอกให้ มันสตันได้ดีมากนะครับ โอเค ผมคิดว่ามันก็น่าจะใช้ได้ยาวๆแหละเพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่นะครับ โอเค ประมาณนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค แร่สี่ดาวเนี่ยมันจะได้แบบห้าอันยี่สิบ ห้าอันยี่สิบชิ้นเอ้ยห้าช่องยี่สิบอันเนี่ย จะได้รวมๆแล้วพันเก้าม่วงพันเก้านะครับผมเพชรม่วงนะแร่ม่วง ซึ่งมันโคตรเยอะเลยนะครับมา ขอเหอะคือผมเหมากระดานมาสองรอบแล้วนะ ได้โปรด เห็นใจ บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจมา ขอขอโทษ แล้วผมร้องอะไรวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่มาอุ๊บปุ๊บปุ๊บปิดปิดกบดำกบดำตัวไหนกบดำตัวไหนครับผมปิดมืออยู่ปิดมืออยู่ อย่านะอย่านะโอ้โหเจ้า กบดำสามตัววะ ผมเมื่อกี้ผมดูผิดผมนึกว่ามันได้กบดำตัวเดียวนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมภารกิจ Mission Complete นะครับผม Mission Complete อ้าว พอร้องเพลงแล้วมันได้เลยวะ อ้าวเฮ้ยเนี่ยโอเคกบดำยี่สิบเอ็ดตัวนะครับผม วันเดียววันเดียวผมเก็บลูกผมเก็บกบได้ เก้าตัวเอ้ยวันเดียวผมเก็บกบได้สิบตัวว่ะคุณผู้ชม <laughs> ที่ที่ผมเก็บได้ขนาดนี้เพราะว่าผมเก็บวัสดุอุปกรณ์เอ้ยวัสดุอ่าอัปเกรดเป็น ultra นะครับผมเยอะมากๆนะครับ ตอนอ่าผมเพราะว่าผมมีอ่าวัสดุอัพวัสดุอัปเกรด ultra เนี่ยห้าดาวเยอะด้วยก็เลยมีอันนี้อยู่ก็เลยแบบสามารถหาได้โอเค ก็ก็เล่นไปเลยยาวผมด้านนี้ มาได้เวลาปั้นแล้วนักบวชหญิงสุดที่รัก ก็วันนี้วันศุกร์เนาะก็ วันนี้วันศุกร์ อ่าผสมเรนอ่าผสม Ranger เนี่ยน่าจะ หนึ่งจุดห้า เท่าหรือเปล่าหรือว่าสองเท่าผมขอดูก่อน กี่เท่าวะ กี่เท่ากี่เท่าผมขอดูก่อนนะครับผม อ่าสองเท่าเลยแหละโอเคลุยเลย ผมไม่เสียดายกบนะเพราะว่า ได้ตัวคาวาอี้มากๆมาอยู่กับทีมเนี่ยมันชื่นชุ่มชื่นชุ่มอะไรวะเนี่ยจิ้มจุ่มแล้วเนี่ย <laughs> มันชื่นใจจริงๆเลย ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมเก็บกบเองนะแล้วก็ Max Max น่าจะเป็น ไอ ดี นี่แหละ ไอ ดี Max Max ตัวแรก ที่ผมเคยปั้น เอ้ยไม่ใช่สิเป็นอ่า ไอ ดี แรกที่ผมเก็บกบครบยี่สิบตัวเท่าที่ผมเล่นมา ใน ไอ ดี นี้นะในสี่ ไอ ดี นี้นะครับผม ไอ ดี ล่าสุดของผมนะอืม โอเค Max เป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ สามดาวเนี่ยมันมีไหมโอเคไม่มีก็เอาตัวนี้มา ผมคิดว่าอ่าต่อ ตัวต่อรหัสต่อไปที่ผมเก็บกบครบยี่สิบตัวเนี่ยน่าจะเป็น ไอ ดี เอเลนเยเกอร์ ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็น ไอ ดี สลามเพราะว่า ใช่เพราะว่าอ่าวัสดุมันมีอยู่ แต่ว่าวัสดุอ่าวัสดุใน ไอ ดี เอเลนน่ะผมย่อยหมดแล้วนะครับซึ่งกบมันก็ไม่ค่อยมีแล้ว โอเคเอ้ยไม่ใช่กบไม่ค่อยไม่ค่อยมีก็คือวัสดุมันไม่มีไม่มันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม <laughs> พูดตะกุกตะกุกพูดตะกุกตะกักมากเลยตอนนี้ครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม โอเคเวล max เรียบร้อยนะครับ cooldown สี่จุดห้า วิเนาะ พลังโจมตี หกแสนแปดหมื่น นะครับผมพลังชีวิตหกล้านหนึ่งแสนเนาะ ก็ถือว่าเป็นค่าที่โอเคเลยนะ ในที่สุด ขอดูชื่นใจหน่อยโอ้โห โคตรสวยคาวาอี้มากๆเลยนะครับ เรียบร้อยในที่สุดก็ max สักทีนะครับผมก็ status ประมาณนี้เนาะพลังชีวิตก็ประมาณสอง ยี่สิบห้าล้านอืม โอ้ถือว่าดีมากเลยอ่ะเสียดายที่มันใช้แร่เยอะไปหน่อย เดี๋ยวเรามาลองเล่น พี วี พี กันดีกว่านะครับผมในร่าง Ultra เนาะเดี๋ยวร่าง Hyper เดี๋ยวผมจะเล่นเลยดีไหมนะ คือผมจะเอาความสามารถหรือเปล่านะ เอาความสามารถดีไหมเนี่ยไม่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน ผมจะรีวิวร่าง Ultra ใน ไอ ดี นี้ก่อนแล้วกัน ผมจะรีวิวอ่า ร่าง Ultra ในคลิปนี้อ่า โอเคลุยเลยครับผม ทีมนี้โอเคเดี๋ยวเรามาแข่งการ stun กับเซเลนเห็ดพิษดีกว่า <laughs> อะไรครับเนี่ย มา อ่าทีมนี้ไม่มีตัวบินโอเค ทีมนี้ไม่มีตัวบินก็ใส่ทีมนี้เลยมาคุณผู้ชม เรามาดูดีกว่าว่านักบวชหญิงเลเวล max เนี่ยมันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ cooldown ไวนะ cooldown ไวเพราะว่า level max แล้ว โอเค ยืนยืนดีมากเลยนะ คือยืนได้เลยแหละนะครับ มันยืนได้เลย อุ้ย stun เลยอ่ะขู่ stun เลยคุณผู้ชม เมื่อกี้เห็นไหม เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูชัดๆ stun แล้ว stun ละอ้าวผมก็ stun เดิน โอ้โห Siren Head พิษ Siren Head พิษ stun ดีกว่าว่ะคุณผู้ชม Siren Head พิษมัน stun ดีกว่าว่ะเฮ้ยอย่าไปยอมแพ้ อย่าไปยอมแพ้นะบทหญิง อย่าไปยอมแพ้นะนักบวชหญิง stun ให้ดูหน่อย โอเค stun stun อยู่ เอาว่ะ stun ก็ผมเอาดิ เอาดิ stun ไปดิ โอ้โหโคตรสนุกเลย เห็นเห็นฝั่งตรงข้ามยืนยืนนิ่งๆเนี่ย ให้ตีเนี่ยคือสนุกมาก โอเค คือนักบวชหญิงเนี่ยมันเป็นตัวที่ยืนได้นะครับ ระยะโจมตีมันไกลก็เลยแบบยืนได้ มันระระยะโจมตีมันพอๆกับเจมมืดเลยนะ เอาดิโห แถมมันยังมีฮิวเลือดด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู skill ผมลืมพาดู skill เลย <laughs> ผมลืมพาดู skill ลืมลืมลืมโหยทีมผมคือแบบโคตรถึกเลยอะเอาฮิเมาริมาฮิวช่วย combo มูนุริยางกับ กับนักบวชหญิง <laughs> โอ้โห ไม่ต้องใช้ item เลยครับผม นี่ skill ของมันนะครับ ก็ skill ที่หนึ่งเป็น heal นะครับ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวก skill คล้ายๆมูนุริยางเลยนะเนี่ยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามูนุริยางอ่ะมันเป็นเจ็ดวิแต่ว่าฮิมาริมันไม่มีอ่า ระยะเวลานะครับผม ฟื้นแล้วก็ฟื้นฟูฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีเนาะ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าฮิวเลือดของดุริยางเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่าง ultra แล้วก็ถือว่าน้อยไปน้อยน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อะไรนี่ครับผมอันนี้คือผมชอบมาก เพิ่มอัตราการหลบทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันทำให้พรรคพวกเนี่ยหลบ skill ของอ่าฝั่งศัตรูได้ดีมากขึ้นนะ คือผมแบบโคตรชอบเลยนะ และก็มี protection ด้วยนะ skill ที่สองนะครับ ก็คือยกเลิกอมตะของศัตรูทำให้ศัตรูชะงัก และก็มีการลดอัตราหลบทักษะของศัตรูครับผม คือตัวนี้มันเพิ่มหลบทักษะให้อ่าพรรคพวก แต่ว่าไปลดทักษะการหลบ skill ของศัตรูครับผม พูดง่ายๆคือแบบนี้เลยความอ่าถ้า hyper เนี่ยก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมของมันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดไหน เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้ hyper เลย เดี๋ยวจะลองดูนะครับ แล้วก็มีอ่าความสามารถ hyper เนี่ยเป็น last attack เนาะ ก็โจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ โอเค ลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ โจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่ามันดีมากเลยนะ แต่ว่าผมขอคิดดูก่อน อ่ะ ตัวบิน ตัวบินอย่างนี้ เอ้ย แต่ว่าเขาเป็น damage สามธาตุไหม ไม่เป็น โอเค ลุยเลยครับผม ผมเอามูนฮอกกี้เข้าทีมแล้วก็เอารีวายออกนะ ในทีมที่สองนะครับ มา ทีมผมรู้สึกว่าจะเล่นดีขึ้นนะ ไม่ค่อยตายเท่าไหร่ เสียดายที่ฮิมาริ skill ที่หนึ่งไม่ไม่ buff หน้าป้อมนะ แต่ก็ดีแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไปยืนตำแหน่งแล้วก็ไป stun อ่าทีมฝั่งศัตรูได้ทีมฝั่งศัตรูได้เร็วนะครับ ไม่ใช่เร็วดิ ได้ระยะไกลมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาแบบฮิวแล้วก็เผื่อฝั่งศัตรูเข้ามาหน้าป้อมอย่างเงี้ย stun ก็ stun ไม่ทันนะครับ มันก็จะอยู่หน้าป้อมเลย <laughs> ทีมผมเอ้ยไม่นะน้องนักบวชหญิงผมเอ้ยไม่ตาย <laughs> นักบวชหญิงไม่ตายว่ะคุณผู้ชม โอ้โห คือยืนพอๆกับเจมมืดเลยนะครับ เอามา combo กับเจมมืดเนี่ยบอกว่าเลยว่าสุดจริงกับมูลริยาง ใครมีนักบวชหญิงนะบอกเลยว่าควรปั้นนะครับ คือสุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดมากสุดยอด คือแบบมันผมคิดว่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันพอๆมัน skill มันคล้ายๆกับซันเลเฮดเลย แต่ว่าก็ไม่คล้ายเท่าไหร่ อ่าซันเลเฮดเนี่ยความสามารถ hyper จะเป็น อ่าเพิ่ม เพิ่ม cooldown Ranger นะครับผม ส่วนนักบวชหญิงเนี่ยจะ last attack ก็คือโจมตีครั้งสุดท้าย มันต่างกันตรงนี้แหละ แล้วก็ buff ของมันด้วย buff ของมันแล้วก็ skill stun ของมันด้วยนะครับ มันต่างกันตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมอาจจะเอามา พี วี พี กันก็ได้นะฮิมาริกับเซนลี่เห็ดพิษแต่ว่า ฮิมาอ่านักบวชหญิงเนี่ย เอ้ยฮิมาริอะไรเนี่ย นักบวชหญิงนะครับผมกับเซนลี่เห็ดพิษเนาะ แต่ว่านักบวชหญิงเนี่ยผมปั้น max แล้วไงเซนลี่เห็ดพิษผมไม่มีร่าง ultra ทีมนี้ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย โปรหรือเปล่าเนี่ย เพชรสองนะเว้ย เพชรสองนะ เพชรสองนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เพชรสองเนี่ย ทำไมถึงทำไมถึงขึ้นมาได้เนี่ย โอเค ไปครับผมไปไป คูณสองเลยครับ รอบนี้ก็ชนะแน่นอนเพราะว่า เขาโปรมานะ เขาโปรขึ้นลีกมานะ ตัวแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะขึ้นมาได้ เดี๋ยวผมจะไปดูเกียร์ด้วย ไปดูเกียร์ด้วยนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามีเกียร์เจ็ดดาวเยอะเนี่ยก็มีโอกาสสูงอยู่ แต่ว่าตัวมันไม่น่าจะได้อะจริงๆ โอเค ไหนขอดูหน่อยสิ ใช่ เกียร์ไม่มี เนี่ย โอ้ยไม่น่าโปรเลยอ่ะ คือทีมสวยมาก ทีม พี หนึ่งร้อยอ่ะ ไม่น่าโปรเลยคนนี้นะครับ เสียดายมากเลย โอเค ต่อไปแล้วผม อุ้ยนักบวชหญิงว่ะ เอามาสู้กันดีกว่าไหม ไม่ดีกว่า ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่ห้าวนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากสู้กับธาตุมืดธาตุแสงแม็กเท่าไหร่ มันจะเสียเปรียบมาก อืม มุนดุริยาง โอเค อุ้ย ทีมนี้มีเจสสิก้า ผมไม่อยากสู้กับเจสสิก้า แล้วก็พวกธาตุแสงธาตุมืดเยอะๆอ่ะ อู้ บอสจระเข้ ชินจัง ฮิมาริ กอบลินสไลเยอร์ มาครับผม เดี๋ยวมา มาลองกับบอสจระเข้กับชินจัง แล้วก็กอบลินดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองเลย ธาตุ ธาตุน้ำฝั่งเขาเยอะนะ แต่ว่านักบวชหญิงผมก็เป็นธาตุน้ำเหมือนกัน เป็นธาตุเสมอ ก็ตีหนึ่งต่อหนึ่งกัน skill ก็น่าจะหนึ่งต่อหนึ่งกันแหละ ไม่รู้แฮะว่า นักบวชหญิงเนี่ย skill มันแม่นหรือไม่แม่นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ โอ้โห ผมลืมมาทีมที่หนึ่งมา ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงแล้ว อ่า ฝั่งเขา damage ธาตุไม้ไม่มี เอ้ย ฝั่งเขามีแต่มูลดุริยางค์เป็นธาตุไม้ อุ้ย stun ครับผม stun เลย เอาดี เอาดี เจอ combo stun อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เจอ stun แบบนี้หน่อยเป็นไง โดเรนโจก็ stun นะ แต่ว่า stun ถ้า stun ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เอาดีครับฮิมาริมันยืนได้ดีมากๆเลยนะ มันไม่ค่อยตายด้วย มันไม่ค่อยตายด้วย stun ไหม stun หน่อยสิ stun อย่างเห็นผลหรือเปล่าเนี่ย ฮิมาริไม่ค่อยใช้ skill โอ้โดนคาริสลำนำเย้ายวนผมว่าอยู่ stun ฝั่งตัวเอง <laughs> ไป stun ฝั่งตัวเองเฉยเลย โอ้โห ฮิมารินี่คือแบบ เอ้ยไม่ใช่สิ คาริคลาริสนี่คือเกรียนมากเลยอะแต่ว่าโดนไทกะผมฉีด อุ้ยอุ้ยกระเด็นอยู่แต่ก็ไม่ตาย อ่า stun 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 ไปสิ โอ้โหทีมมามา stun ทีมตัวเองเฉยเลยต้องมายิงผมไม่นะ เอ้ย stun ไปเลยนั่นแหละ เอ้ยหรือเอ้ยไม่ใช่สินักบวชหญิงไม่น่าจะ stun <laughs> แต่เป็นโคนี่นักพนัน ผมลืมไปเลยว่าโคนี่นักพนันเนี่ยมีตู้สล็อตนะครับผมลืมไปเลย ขอโทษด้วยนะครับผม พอดีช่วงนี้คือเบลอร์มาก เอาว่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงไม่ stun นี่ไง stun อยู่บอสจระเข้ stun อยู่นะ เอาดิโคนี่พนันชิปก็ stun อ่าก็มาดิครับ มาสิมาสิ โหคือทีมผมแบบโคตรสุดเลยอ่ะ ไม่ค่อยตายด้วยนะทีมผมไม่ค่อยตายด้วย คือโดเรนโจมันก็มีฮิวเลือดฮิวเลือด อ่ามูนุริยานก็มีฮิวเลือด นักบวชหญิงก็มีฮิวเลือด เนี่ย ขนาดลงน้ำแข็งยังไม่ตาย คือสุดจริงๆนะครับผมทีมผมเนี่ย เอ้ยเอ้ยผมปล่อยตัวผิด ปล่อยตัวผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> อ่า stun ไหม stun ไหมไม่ stun ครับผม stun ไหม stun ไหม stun อยู่ stun อยู่ stun อยู่ โอเค คูณสองไปเลยครับ รอบนี้ได้ชนะอยู่นะ <laughs> เพลินมากเพลินมากเล่น พี พี เพลินมาก มีน้องนักบวชหญิงคาวาอี้มาอยู่กับทีมเนี่ย มันกระชุ่มกระชวยหัวใจจริงๆเลยนะครับ เรียบร้อย <laughs> โห คือแบบขึ้นรูปหัวใจสบายๆอ่ะ บอกไว้เลย เพชรหนึ่งมีที่เรียบร้อยครับ โอ้โห โคตรไวเลย เอ้ยไม่ใช่สิ ขึ้นมาอีกแล้ว เพชรหนึ่งเนี่ย ทีมนี้มีเห็ด มีคิริว คิริว โอ้โห ทีมนี้สายฮิวเหมือนกันเลยว่ะ อย่าพึ่งดีกว่า โอเค ทีมนี้ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ ผมคิดว่า อ่ะ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เล่นเพลินไปหน่อย <laughs> โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มา อ่า รีกระดานนะครับผม หากบดำปั้นฮิเมา เอ้ย ปั้นนักบวชหญิงนะครับ <laughs> เผลอเรียกฮิเมาลิอีกแล้วนะครับ ก็มาปั้นแล้ว ปั้น max แล้วนะครับผมในดีนี้ก็ภารกิจสำเร็จนะครับ Mission Complete เนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้เลยครับ ก็เล่นพอหอมปากหอมคอเนาะก็ไว้เจอกันคลิปอ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับさよならบ๊ายบาย อ่ะอันนี้แถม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 นะครับแถมแถมนะ เงียบๆไว้นะ อันนี้คือลูกกิวผมนะครับผมสมาชิกกิวผมเนาะก็ชื่อกวนชื่อนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาตีปิดท้ายปิดท้ายคลิปกันเนาะ เงียบๆไว้นะครับเงียบๆไว้เนาะ <laughs> ลูกกิวต้องมาสู้กับรองหัวกิวหน่อยสิ คุณผู้ชมคิดว่าใครจะชนะครับผม เดี๋ยวกดคูณสองมาดีกว่านะ <laughs> อันนี้แบบเงียบๆเนาะขำๆนะครับผม ลูกกิวไม่รู้ลูกกิวไม่รู้ <laughs> มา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  <laughs> ต้องจัดซะหน่อยแล้วเจอหัวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกิวมีตัวบินเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืม <laughs> มาตีมาตีลูกกิวแต่ลืมไปเลยว่าตัว ลูกกิวมีตัวบินด้วย คุณผู้ชมคิดว่าใครจะชนะครับ ลูกกิวแน่นอน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าทีมผมเกียร์โคตรกากเลย ไม่นะไม่นะเฮ้ยเฮ้ยเกินไปว่ะเกินไปเมลิวรัสมันก็โหดเกิน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยพอดีเลยพอดีเลย เอาดิเอาดิ นักบวชหญิงขอหน่อยขอพลังขอขอพลังให้ลูกหน่อยขอพลังให้โคจิเอาดิเอาดิภาคพื้นไปเลยนะภาคพื้นไปแล้ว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 ภาคพื้นตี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 อะอะอะโอเค เกือบแพ้ โอ้ยสาใจเว้ยตีลูกกิวชนะว่ะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีละบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย